มีใครทีมหนึ่ง1,450คิดว่าเข้ารอบไปแล้ว 90% เหรอคะ ก็ยังเหลือทีมแข่งๆอีกหลายทีมนะคะ แล้วเราไม่ทราบนะคะเขาเอานักกีฬาไทยมาบ้าง
คุณผู้ชม ต่อไปเป็นการแข่งขันตะกร้อลูกห่วงรอบคัดเลือกคณะที่ 3 ของค่ำคืนนี้ของทีมสิงห์บุรีมาลายฟู้ด
สวัสดีนะคะคุณโชคเทพชุมนะคะจากพัทลุงนะคะ พี่ต้อยเพชรเกษมสวัสดีค่ะ
รายนามผู้เล่นหมายเลข1คุณประกันเอี่ยมอุไล หมายเลข3ครับคุณชมพลแก้วปลา ผู้เล่นหมายเลข 4คุณณรงค์โตนาค
ตอนนี้นะคะคะแนนอยู่อันดับ1นะคะเป็นสุวัสดิ์ก่อสร้าง
ผู้เล่นหมายเลข5 สิบตำรวจโทสุขกุลสมนึก
1,450 อันดับ 2 เทศบาลห้วยภู 920
ผู้เล่นหมายเลข11คุณนพดลศรีประเสริฐ ผู้เล่นหมายเลข12ครับพี่ชันชัยสิงโต โอเคครับไหวสวยไหวสวยขนมอร่อยมากครับคุณพี่กลับขอบพระคุณ วันนี้ขอมวยอวยชัยนะคุณพี่นะขอให้เข้ารอบ วันนี้ เอาละคณะต่อไปนะครับเป็นผู้หญิงรวมกับผู้ชายหนึ่งคณะสุดท้ายครับวันนี้ ใครจะเข้ารอบใครจะตกรอบเคมีไฟผมด้วยนะเคนะ วันนี้ยังไงก็เต็มที่
แล้วแต่เลยค่ะ
อันดับหนึ่งตอนนี้นำโด่งเลยนะ
คือแค่ไม่ให้ประเภ ทกอลงค่ะ
1,450 ทีมของ
แต่ก็ไม่ใช่แบบเอาขอทั้งทีมเลยงั้นนะคะเอาแบบความเหมาะสมให้สูสีกันนะคะ
สุวัสดิ์ก่อสร้าง อันดับสองก็ เทศบาลห้วยภูนะครับ 920ชุดนี้ใกล้92แล้วนะพี่จันชัยนะ920
ห้ามเฉพาะกอลงนะคะ
วันนี้รวมกันมาเลยผู้ชมนะ
แต่ก็ไม่ใช่ขอทั้งทีมนะคะ
ปิ่นจำเนิน3ผู้ชมหมู่บ้าน
เอาแบบว่าจัดมาให้สูสีกันไม่
หัวหน้าทีมมาเองเลยจัดมาเลยนะ วันนี้เต็มที่นะพี่จันชัยนะสนามดีๆแบบนี้พี่จันชัยขอสัก4ลูกแล้วกันไม่ต้อง4ท่า
เอาเปรียบกันนะคะ
เอาละ เดี๋ยวดูผู้หญิงต่อชุดนี้ แล้วก็วันพรุ่งนี้นะครับอีก4คณะวันมะรืนอีก4คณะ แล้ววันที่4ชิงชนะเลิศวันที่5ประเภทกอไก่ ท่านนายกชินวัตรสะสมทรัพย์ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับจะมามอบถ้วยให้กับนักกีฬาที่
สวัสดีค่ะ พี่เหมียวนะคะคุณประวิทย์ทองเทศนะคะ
ร่วมทำการแข่งขัน เทศกาลงานปีวัดหอมเกต มาควบคู่กับท่านสส สุประโชคศรีสุขจรนะครับหรือว่าท่านสสฟิล์มสสหนุ่มใหม่ไฟแรง
<laughs> โอ้โหใช่เลยมิน
แล้วก็ ประกบมาด้วยต้อนรับนะผู้ชมนะท่านสจทวีปกินถนอมสจเขตสามพรานผู้ชมไปวัดบางช้างเหนือแล้วก็ไปต้อนรับที่วัดไร่ขิงของท่านกำนันสมบัติกันเกิดหรือว่ากำนันเปียกกราบขอบพระคุณนะครับ
งาม โก
ทีมงานของท่านนายกชินวัตรสะสมทรัพย์
มินว่าไงรู้ป่ะ ทีมนี้เอาเอ็มกับมินลงยังทันทีมเมื่อกี้ป่ะไม่รู้เลย พี่ก็คิดเหมือนมินนั่นแหละ
92นะเคนะ แต่ใครว่ากันชุดนี้ วันชิงชนะเลิศบอกนักกีฬาทุกคณะนะครับเตะตามแต้มนะแต้มน้อยเตะก่อน
วันที่ 5ชิงประเภท
ตัดแต้มเก่าทิ้งนะครับแต้มใหม่เริ่มมาที่ 0-0 ไม่มีแพ้ไม่มีชนะ
กอสุดยอดทุกทีม รอชมพลาดไม่ได้ ที่วัดหอมเกร็ดนะคะทีมวราพรนะคะ
ผมไม่รู้นะ สูสี ว่าได้ผิดนี่ถือว่าเป็นบทเรียนเลยนะ
ขึ้นมาเล่นประเภทกอนะคะ ขนนักเตะจากกองทัพบกมานะคะ
ทีมที่อยู่อันดับหนึ่งทั้งสองประเภท
ติดตามรอชมรอเชียร์กันได้เลยนะคะ
มือใหม่อยู่ที่หนึ่ง วันชิงชนะเลิศพี่อ้วนบวย ประเภทขออยู่ที่หนึ่งวันชิงชนะเลิศ
วราพรเตะทีมไหน
บวยโอ้โห
ไปดูทางในหน้าเพจได้เลยค่ะพอดีแอดมินลงไว้แล้วอะค่ะ
อะไรมันก็สลับสับเปลี่ยนกันได้ ตำแหน่งนะผมบอกเลยนะ
แอดมินจำไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวท่านั้น
นี่ละ
โปรแกรมการแข่งขันแอดมินลงไว้ทางหน้าเพจนะคะ
1 นาทีเตรียมตัว
ถ้ายังไงรบกวนดูหน้าเพจนะคะแอดมินจำไม่ได้จริงๆ
เดี๋ยวดูผู้หญิงต่อจากชุดนี้ รวมกับตะกร้อผู้ชาย โอ้ยเก่งไว้ต้องเข้ารอบนะเก่งนะ พอได้พอได้แต้มยังสูสีอยู่เอาสี่กันนะ
พี่เขาบอก
จับลูกกัน
พี่สุวัสดิ์เขาบอกโบเอาตัวนี้มาเหรอ พี่สุวัสดิ์เขาบอกเอาตัวนี้เลยเหรอ โอ้โห ใคร
ตัวเตรียมตัว ปรบมือครับเริ่มทำการแข่งขัน กดเวลาครับ นี่เป็นไงครับโอ้โห ดูครับผู้เล่นหมายเลข50ตำรวจโทสุดสกุลสวย
เป็นไงโกมินดูไว้โ
โอ้ยโตไม่ได้เจอกันหลายวันเลยโตโอ้ย
กมินดูไว้โกมินดูไว้พ่ออยู่ในนี้นะ
หลายงานเลยได้เบอร์ 5ไม่ เอาละ10พ่อเข้ามาดูเลยใช่ไหม
ใช่ พ่อเชียร์อยู่
เอาไว้โต้ไว้พ่อเข้ามาดูเลยไว้โต้ ไอ้หนุ่มเมืองสามหมอกเบอร์5โอ้สมัยก่อนนี่ ไม่มีใครสู้ผู้ชมเบอร์5นี่นะ
ดูตัว
โอ้โหดูครับผู้ชมไอ้โต้เสื้อมึงตัวเล็กมาไว้โต้ไว้ โอ้โหเว้ยเอ้า25เต็มที่แล้วไว้ช่วยกัน ไล่กันไป15เอาแล้ววะตอนนี้นะลงเอาจริงแล้วเว้ย ไล่โตโต้
วราพรเตะคณะที่ 3 ใช่ไหมคะ
ไล่นะเจนะ วันนี้สองคณะเข้ารอบสักคณะหนึ่งก็ยังได้
เมื่อกี้ท่านที่ถามนะคะ หลวงพี่เฉลิมชัย
เยี่ยม ไล่กันไปเท
มาตอบให้แล้วนะคะ คณะที่ 3นะคะ
แพ้กันไป ค่อยๆค่อยๆเยี่ยม ไฟห่วง
ช่วงนี้แอดมินสมองก็จะเบอร์ไปนิดนึงค่ะ
ดี สรีระไม่ต้องพูดดูหน่วยก้านนะผู้ชมนะ
จำไม่ได้จริงๆค่ะ ต้องขออภัยนะคะแอดมินจำไม่ได้
ดูที่ฝีมือผู้ชม หุ่นไม่ต้องดูดูที่ฝีมือประมาณนาทีเสร็จ
ขอบพระคุณมากเลยค่ะที่ตอบให้นะคะ
25 แต้ม 25แต้ม
แอดมินไม่ได้กวนนะคะ
เอาใจเย็นนะเบอร์ 2ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
แต่แอดมินจำไม่ได้จริงๆค่ะ
นาฬิกาเดี๋ยวผมจับเวลาให้ไม่ต้องคอยดูพี่การชัยไม่ต้องคอยดูครับ เยี่ยมได้แต้มเรามีสติในการเตะเชื่อผมไม่ทันใจนาฬิกาเดี๋ยวผมดูให้ เต็มที่ ไหลจัดช้าไป เคคอยจัก5 ลูกก่อนทันเวลาเลยเว้ย
แต่ไส้เผือก
1 นาทีครึ่ง
แต่ไส้เผือก
40 แต้ม
แต่ไส้เผือกฝอยทองอร่อย
เอาละตั้ง ไหลจัดช้าไปโอ้อากาศวันนี้อบอ้าวท่านผู้ชมนะ ลมปลิวๆอยู่ช่วงแรกพักเดียวตอนนี้ร้อนอีกแล้ว เอาละแป้ 3-4 วันนี้ร้อนจัดผู้ชม
ปิงปิงสวัสดีครับ
ไหล ดี15 แต้ม หลักพันนะพี่ชันชัยผมขอแล้วกันวันนี้ขอแก้มือที่วัดไร่ขิงขอแก้มือหน่อยมา ไหลโด่งไว้โด่งไว้สอง แต่กลับไป เอาละช้าช้าไป ดักหน้าเท้าเบอร์หนึ่งไหล15หมายเลขหนึ่งได้แต้มได้แต้มไปเลยยาวไป70แล้วตอนนี้ ไหลโอ้โหเข้าในยอดไว้โต้ไว้แม่เดียวแรงผู้ชมอ่ะเต็มที่85ไหล15คะแนนเอาเว้ยไหลเต็มพอจะสูสีดูดีเหมือนกัน
ตอนนี้แต้มอันดับหนึ่งอยู่ที่ 1,450
หลักร้อยหลักร้อย โต้มีไฟด้วยไว้โต้ไว้
อันดับหนึ่งแต้ม 1,450 อันดับสอง 920
นี่ของแท้ มาแล้ว ไฟดวงเบอร์มันต้องเบอร์5นี่ของจริงผู้ชม3 นาทีผ่าน
จะตกใจแล้ว
ไม่เสียหาย เคไว้ลุ้นนะเคนะ อาจารย์เอา4ทีมนะอาจารย์ผมบอกเลยพี่ชันชัยเอา4คณะแตะ1,200เข้ารอบมีโอกาสมีโอกาส ถ้าแบบนี้นะ2 20แม่สองคนนี้แม่หุ่นก้านไปทางเดียวกัน เอาละตั้ง เรียบร้อย4 คนยืนดูไปก่อนนะพี่ชันชัยนะตะก็ เอาไว้ ไอ้ดาววันนี้เตรียมแล้วไว้ดาวโอ้ยอันนั้นสุดท้ายน้องดาวลูกสาวจุกมากันครบ ผู้หญิงกี่คนผู้ชายกี่คน
สุวัสดิ์ก่อสร้างค่ะ
เอาละ แพ้กันไปหนึ่ง โค้งต่อโต๊ะ11ตั้ง พับเพียบวงมือโอ้ยโต้โดดทีแม่งเลยเอาละ5ตั้ง ได้นะเคนะ3 นาทีครึ่ง
สวัสดีค่ะคุณวิทยานะคะ
155 ไม่ไปได้ไว้เคไว้ ไฟห่วง25แพ้กลับไปหนึ่งคนละ3ท่านะจานตัวข้างนะผมว่าไปได้เนี่ย3ท่า เยี่ยมทันชัย เอาละตั้งโอ้20ได้ไว้เคไว้
ตอนนี้ 155แล้วนะคะ
ไหล เจอ2 เร็ว
155
ประมาณ4 รอบ155 4 รอบ5ตั้ง โด่ 10 คะแนนครับเบอร์หนึ่งหัวไหลทองคำมานะ
น่ารักเนอะ
เคปากาเนียบูไล
น่ารักเนอะคู่กันด้วย
เอาละช้าไปโอ้ยดูคู่นี้ผู้ชม1 กับ 5เว้ยบุยมองมันหมุงหมิงไปหมด15 แต้ม แม่อีกคนก็รัดอีกคนก็ปิ้งผู้ชมเอาละเยี่ยม ค่อยๆเอ้ยช้าครับไอ้บุยลองถามคนข้างๆเขาคิดยังไงที่เอาไอ้โต้ทำหัวลองถามกัน ช้าๆไปสวยชก ได้ สมัยก่อนโต้ไม่ใช่อย่างนี้นะ สวย180ค่อยๆสองโอ้โหมาลงนรกจับสอง20 180 แต้มแปดต่อโต้ แม่จังหวะดีผู้ชมไหล12เร็ว5 นาทีผ่าน180โอ้นาทีละ3ใบมาอาจารย์ โอ้20พอได้6ขุนพล ไหล สิงห์บุรีมาลัยฟูดโกลิฟ เรียบร้อย15 แต้ม
เต็ม
ไหลเต็ม ไปไว้195สตาร์ทประกันแค่ อย่า4 คนรับผิดชอบ4 คนรับผิดชอบ คณะต่อไปเตรียมตัว ไฟดวง สอง เดี๋ยวผู้หญิงผู้ชมต่อจากชุดนี้ผู้หญิงแข่งขันด้วยนะครับไม่ได้เตะโชว์นะบอกไว้ก่อนไม่ผ่านก็ตกรอบเหมือนกัน10 คะแนน ต่อยไป11ตั้ง ชาไปโต้โอ้ยไม่น่ารอดไม่น่ารอดไหล อึ๊บ สวยโอ้โหเว้ย เร็วเร็ว วันพรุ่งนี้คณะแรกวันพรุ่งนี้สอบ คณะแรกนะครับผู้ชม1 ทุ่มตรงโดยประมาณนะครับไล่15 คะแนนเบอร์
เต็ม
11ได้แต้มเต็ม6 นาทีผ่าน
สนาม
210 6 รอบ
ดีมากครับ
เอาละวะ
ใช่ค่ะสนามสวยค่ะ
จะพอไปได้พอไปได้
สนามสวยงามมากเลยนะคะ
แต่กลับไป12สนามสวยผู้ชมถ้าใช้โดรนบินข้างบนนะโอ้เยี่ยมผู้ชมสนามนี้รับประกันครับความสวยงาม
210
เป็นสนามพี่สนามน้องกับทีมวัดบางแก้ว ของหลวงพ่อพรประภากโล คนทำคนวาดค่อนข้างจะน่าจะเป็นพี่น้องกันด้วยแต่ หลุด ไก่เข้าไปเรื่อยๆ7 นาทีผ่าน7 นาทีผ่านเราต้มมาแล้วครับตอนนี้กลับเป็นเชิญครับผู้ชมผู้ติดตามนักกีฬา สวัสดิ์ถ้ายังไม่กลับบ้านก็ทานข้าวต้มก่อนนะทีมของ โรนะครับสวัสดิ์โกก็ต้มมาแม่โกก่อนจะกลับนี่ข้าวต้มมี ไปเลยนะครับผู้ชมใครอยากจะทานข้าวต้มขอเชิญครับฝีมือของเชฟธวัฒน์ของเจ็ดนี่ผมบอกเลยนะติดอันดับต้นๆของภาคกลางเลยก็จบการทำอาหารเยี่ยมเลยล่ะไฟห่วง210แล้วไฟห่วงโตโต้
สวัสดีคุณธนบูรณ์นะคะ
แต่กลับไป ไหลกลับมา
ตอนนี้210 คะแนน
ลอย ไว้8 นาที210 5 210ผู้ชมเป็น 220หัวผู้ชมเบอร์3ใช่ไหม
เบอร์อะไรนะ
เบอร์อะไรทางนู้นอ่ะ เข้าไปไปหนึ่ง เร็วเร็วหัวเบอร์11ช้าไปช้าไปไล่ไปทีละลูกสองลูกโอ้ช้าช้า กว่าจะโยนได้ไว้เบอร์11กู230 8 นาทีเสร็จ8 รอบ230ไหลแหมพี่จันชัยบอกมันนิ่มนวลไปหมดทุกท่านะพี่นะ สวย จดจ้องอยู่ที่ตะกร้ออย่างเดียวข้างเปล่า อีก7 ลูก โด่ง โค้งมาไปให้โอ้โธ่
เรียบ
เห็นอย่างนี้ โอ้โธ่20 แต้มช้าไปช้า
250แล้วค่ะ
สวย แต่กลับไป
เบอร์5นะคะ
เอาละเคไว้
น้องโต้นะคะ
ไฟห่วงดีเคจัดการ
สืบสกุลสวยนุ
ได้ไว้โต้ไว้
นักกีฬาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะน้องโต้นะคะ
ข้างเปล่าซุปเปอร์เค เอาละช้าไป
จากเมืองสามหมอกแม่ฮ่องสอนนะคะ
แม่กูนึกว่าซ้อมกันเตะที่ไหนข้างเปล่าไอ้บุ๋ยผัวมึงเอามาเตะวัดนี้นี่เองโธ่ แม่ ไม่ลงไปก็กูจะเชือดให้หมดอ่ะดักไว้ ไป ไอ้เคมึงนี่หลอกง่ายจริงๆ ขยับ เสร็จมาแต้มได้แต้มได้แต้ม
หัวเต็ม
โอ้โหเต็มแหมบอกไปนะผัวกูนี่ฉลาดอย่างนั้นอย่างนี้เยี่ยม เอากัน260ช้าไปเค สองค่อยๆค่อยๆช้าไปเคไว้ชวนเจ้านายไปทำทีมกันเนี่ยไปเคไว้เอาไหมเดี๋ยวกูเล่นด้วย เอาละตั้งไว้แต่ไม่มีมึงนะเคนะ
<laughs>
10 คะแนนเบอร์5 9 นาทีครึ่ง270ช้าไป ไฟรวมนี่โอ้ยเบอร์5แม่งอะไรก็เข้า
ใกล้แบบวันได้ขิงค่ะ
โอ้โหนี่สุดยอดนะผู้ชมไฟรวมเบอร์5โต้คอยลูกหนึ่ง
ลูกอะไรอ่ะ
ขวาปักถูกคู่นี้ผู้ชมนะหน่วยก้านพอๆกัน
วัดหอมเกตนะคะถ้ามาเส้นพระบรมนะคะ
ไฟมือพอๆกันนะ
อยู่ใกล้เส้นพระบรมเลยค่ะขับเข้ามา
2 20 เอาไปโต้
ลงสะพานข้ามแม่น้ำมานะคะแล้วก็ยูเทิร์นกลับมาค่ะลองจับ
ลงมาแล้วไม่เคไว้เอา นี่
GPS อะค่ะนิดเดียวค่ะ
อุ้ยโต้มึงข้ามห่วงเลย
ไม่ไกลอย่างวัดไร่ขิงนะคะ
เอาเลยช้าไหม
บรรยากาศดีค่ะ
โอ้โห ยไหนไง ไม่อยากจะทำเลยนะ ของหลัง20ต่อขอยน้องนึง ปอบมือโอ้โห
ไว้บ่วงเต็ม
เป็นไงพี่ช้างเลยไง
เต็ม
โอ้โหเต็มโอ้โหโตจัด โอ้โหแม่งเตะเต็มจังหวะเลยพ่อจะ
ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยนะคะมาเที่ยวกันได้นะคะ
หมดปากเขียวแล้ว เริ่มเป่าปากแล้วไอ้ดุ้ย
อยู่แถวแพชวันนี่เองค่ะ
ดู 10 คะแนนเบอร์3เฮ้ยเคแต้มดีเว้ย
อยู่แถวสาย 7สาย 7ค่ะ
10 นาทีผ่าน โอ้โหพี่กวนเท่ากับสุภักเลย 10 นาที35 เท่ากัน
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ เข้ามาร่วมพูดคุยสอบถามกันได้นะคะ
โอ้โหผมบอกไว้นะ เค10 นาทีเท่ากัน350เค1,200แล้วมึงลองกระแทกกดไป1,200แล้วมึงเดือดร้อนเลยหมด จับ เร็วเปลี่ยน ใจนะ เตรียมตัวได้เลยศอก20ไฟเปล่ามา ศอกจับได้โต้แล้วกันโอ้โหโต้ให้ลงไปทับเก็บหวยกันแล้วมึงเลย เหลืองเลยนะมาแล้วครับถุงละ15 บาทไม่ต้องล่อนขนาดนั้นครับไม่ต้องล่อนขนาดนั้นครับหวยแม่จำเป็นอีเมลอนไงนะ
ตอนนี้350คะแนนนะคะ
ช้าๆไอ้บุยรู้ป่าวว่าดำดงเขาลาออกไปแล้ว รู้นะเสียใจป่ะมึง อย่าไปสนใจชีวิตมันปล่อยมันดูตะก้อ โอ้โหผู้ชมดำดงออกนู่นตี 1 ตี 2นู่น
ใช่ค่ะ
ต้องเอา
ตอนนี้ไม่มีลม
ไปเลยโอ้ตะก้อเราจะเตะตี 1 ตี 2ก็ไม่ไหวแล้วนะ เยี่ยมโอ้โหโตไว้
อ๋อถ้าอยู่หนองแขมถ้าพี่อยู่หนองแขมวัดหอมเกตไกลกว่าค่ะ
ช้าๆ 360 หมาเปล่า ขอสีลูก แม่พี่ชันชัยหัวไหลแพรรี่ไม่น่ารอดนะ
หนองแขมอยู่เส้นเพชรเกษม
ไปได้เค12 รอบ
ถ้าพี่อยู่หนองแขมวัดหอมเกตไกลกว่าวัดไร่ขิงค่ะ
360 แต่กลับไป12 ขาไปมาลง
ทานโทษทีค่ะแอดมินนึกว่าอยู่ทางเส้นนี้
เอาละ11ตั้งโอ้โหพอได้ เอากับแป้10 คะแนนได้แต้มไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมาเลย เอาละ
สวัสดีค่ะประธานฟาร์มสวัสดีนะคะ
ดักหน้าเท้า สวย ไปค่อย แป้ไม่รีบช้าไปเคเอาแม่จานมือใหม่ชุดนี้ได้เลยนะจานนะ
ฟ้า นคร
ไม่มีไฟ ทีมอะไรนะปิ่งเจริญ3ใช่ไหมหมู่บ้านได้เลยเนี่ยเดี๋ยวปีหน้าผมเชิญทั้งปีเลยเตรียมเลยนะ
ทำไฟดับ
สั่นช่วงสั่นเจ้าที่วัดโอกาสที่เอาไปหมดเลยกันเนี่ยชุดเนี้ยให้โต้ไงเทเล่นด้วยสองคนเนี้ย
โอ้ ทำไม ไฟดับ
ขยับ
กี่นาทีละ
แต่กันไปตอนนี้ผ่านไป12 นาทีครึ่ง
มะนาวตัด
มะนาวตัด
ลูกยอดเบอร์12
ลูกยอดเบอร์
12
มีเหรอ
12มะนาวตัด
โอ้โห
โอ้โห ไหวไหมวะ
ห่วยเอาอีกแล้ว
มะนาวตัดเอาตังวางไว้เลยไม่ได้ถามเลยว่าเขาเล่นเป็นเปล่า มะนาวตัดลูกยอด
อาจารย์หัวเราะ
เบอร์
โกอาจารย์หัวเราะ
12 ลูกละ100 บาท เฮ้ยเบอร์12แล้วก็เขาทำไม่ได้ดอกนาแต่ถ้าบิดาเราหวยทำได้370
ตอนนี้ 370ค่ะ
โอ้โหอัดฉีดแม่งไม่ดูเลย เป็นไงมะนาวตัดเบอร์12ลูกยอด100 ไหล เอาละโอ้ถ้าหวยถ้าอัดฉีดอย่างนี้นะ รอบต่อไปนะน้ำมาขายนะใครซื้อกินนะต้องโกรธกับผม บอกแค่นี้ นะพี่หวานนะใครซื้อน้ำกินต้องโกรธกับพวกเรา ไว้เอาไว้ให้โอกาส เปลี่ยนอัดฉีดอย่างอื่น ได้ไหมขออย่างอื่นโอ้โหไม่ให้แม่งใจแข็งยิ่งพายเลย ข้ามเข้าไปอีกโอ้โหถามจริงหวยจิตใจแกทำด้วยอะไรวะเนี่ย
วันนั้นไล่ขิงเมียมาไม่ให้พูด
เบอร์12 โอ้โหช้าๆวันนั้น เมียมาไม่พูดวันนี้เมียไม่มาใช่ไหม นี่ วันนี้ แต่หวยวันนั้นกูนึกว่าเมาวันนี้ไม่เมาก็อัดฉีดเหมือนเดิมเลย
สวัสดีค่ะพี่หมู
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว ลูกไหนลูกไหน100ให้อะไรก็ได้ มะนาวตัด
โอ้โห
ลูกยอด โอ้โห ตายหาละ มะนาวตัดเบอร์5โอ้โหช้าไปโอ้โห เว้ยไอ้เบอร์5จะเอาตัวรอดหรือเปล่ายังไม่รู้เลยให้มันโดดมะนาว370มา
ลงทุนอยู่ไหน
โอ้โห10 คะแนนช้าไปช้าไป ไล่ลมแรงไว้ ค่อยๆไปยังว่าใครไปดูดีนะตัวไวไปยังไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวผมจะบอกว่าเบอร์ 5โดดเข้าไปแล้ว
เล่นเกมไหมเนี่ยนิสัยไม่ดี
เยี่ยม แต่
อารมณ์ฉุนเฉียว
แรงเว้ยเฮ้ยทำไมคณะหลังลมจะแรงไอ้ยุ้งเหมือนกับไปเล่นไป
จะตีเดี๋ยวจะตีให้ด้วยเดี๋ยวก่อน
เอาละตั้งไว้ ประมาณ15 รอบผ่าน370 15 รอบ15 นาที10 คะแนนครับพี่นรงค์